วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยากัน ก่อนอื่นเราก็ขอแวะเติมพลังด้วยข้าวก่อนนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ใช้ทางด่วนนะคะ เป็นการเดินทางเพื่อไปพัทยากันนะคะ วันนี้ วันนี้แวะกดตังค์นะ ปกติถ้าเป็นวันหยุดเราจะไม่ค่อยเลี้ยวเข้ามาในที่จุดพักรถเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราขอแวะศรีราชาก่อนนะ และนี่คือร้านที่เรามานะคะ นากิยะนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นคนละบรรยากาศกับร้านเดิมที่เราไปคลิปที่แล้วเลย และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านนะคะ ร้านนี้จะมีทั้งหมดสองชั้นด้วยกันนะ มีทั้งแบบบาร์แล้วก็แบบนั่งโต๊ะแยกด้วยนะ มีให้ดูด้วยนะว่าแบบว่าเออวิธีมากินร้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำเป็นการ์ตูนน่ารักดี และอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเมนูแนะนำนะคะ ที่เราจะสั่งมาก็คือราเมงน้ำซุปไก่นะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าเช็ดมือแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ อันนี้คือแบบว่าแพ็คใส่ซองมาเลย ระหว่างที่รออาหารมาส่งนะคะ เราก็ได้เครื่องดื่มก่อนนะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มแบบเย็นๆเลยแก้วก็เย็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชาเขียวร้อนนะ เรารู้สึกไม่สบายก็เลยต้องสั่งชาเขียวร้อนมาอีกแล้ว ส่วนอันนี้คือของโปรดสุดๆเลยนะคะ ทาโกะวาซาบิ อร่อยมากได้เยอะมากด้วย ส่วนอันนี้ก็คือราเมงเมนูแนะนำนะคะ เขาให้เยอะมากเลยนะ จริงๆกินแค่ราเมงก็คืออิ่มแล้วอะ
みんなに挨拶始まる新しい日
อันนี้ก็เป็นของย่างแนวยากิโทรินะคะ สั่งมาหลายอย่างมากเลยนะ ให้ทุกคนไปดูกัน
希望を抱いて
ส่วนอันนี้นะคะเป็นข้าวโพดทอดเนยนะ
出す街風が優しく希望を
ส่วนอันนี้ก็คือข้าวปั้นทูน่านะคะ
こんにちはにこんにちはみんな元気。一緒に歩こう夢を追いかけて輝く未来を手に入れるため、手に入れるため、一緒に笑おう幸せの旋律。花が満開、心弾ませて出会いと別れ、人生のドラマ、悲しみも喜び、すべてを受け入れ、明日への道歩み続けよう。ララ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 ラ。こんにちは日。
ในที่สุดเราก็ถึงพัทยาแล้ว และนี่คืออีกร้านหนึ่งนะคะ ณิธานคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศนะคะ ของเขาเป็นแบบว่ามีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็เค้กต่างๆ รวมไปถึงพวกของแบบซื้อกลับบ้านได้เมล็ดกาแฟคือมีเยอะมากนะที่นี่ อันนี้ก็เป็นโซนของเค้กนะคะ ถ้าใครแบบว่ามาแล้วก็สั่งเค้กจ่ายตังค์เราก็สามารถยกขึ้นไปกินตรงไหนก็ได้นะ จะไปชั้นสองก็ได้ ส่วนเราจะไปชั้นสอง อันนี้คือโซนบาร์ของกาแฟนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ ส่วนอันนี้เป็นโรงคั่วเลยเป็นเครื่องคั่วกาแฟได้เห็นตรงนี้เลยได้นั่งดูเขาทำงานตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เรามาคือปิดแล้วเพราะว่าร้านกำลังจะปิดแล้วเรามาประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มของแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีทั้งไวน์แล้วก็เบียร์นะ แล้วก็ใครที่อยากกินเบียร์นะคะ แนะนำให้เขาจะเป็นแบบการ์ดให้เราไปเติมเงินแล้วเราก็สามารถมากดแล้วก็เลือกตรงนี้เองได้เลยนะ เลือกรสชาติเองก็ได้ แล้วก็อยากได้เท่าไหร่เราก็แค่กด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 จนกว่าเราจะพอใจนะคะ แล้วก็พวกเมนูหรือว่าราคามันก็จะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอนะว่าเราอะกดไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เขามีเบียร์ให้เลือกเยอะมากเลยนะที่เนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นตัวหน้าจอที่เวลาเรากดแล้วเรากดไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชั้นสองกันต่อเลยนะคะ ชั้นสองอ่ะ ก็ private มากนะ มองจากข้างบนลงมาข้างล่างก็จะเห็นภาพมุมสูงแล้วก็มุมสวยๆนะคะ ของข้างล่างแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเพราะว่า มันแบบมันต้องเดินลงไป เวลาเราจะสมมติว่าเราจะเติมเบียร์เพิ่มเราต้องเดินลงไปไง คนเขาเลยแค่ขึ้นมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ แต่เรา ยิงยาวจากนี้นะคะ คือหน้าตาเค้กที่เราสั่งมานะคะ ถ้าเบียร์หมดก็คือต้องเดินลงไปแล้วก็เดินขึ้นมาก็เลย สมมติว่าเขาขึ้นมาถ่ายรูปแล้วเขาก็นั่งข้างล่างกัน ส่วนใครที่อยากมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็มีห้อง private ให้จองด้วยนะ ส่วนที่นี่เขามีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เข้าสู่วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเจลีอาหารตามสั่งนะ อยู่ตรงปั๊ม เจลีอาหารตามสั่งก็คือราคาไม่แพงมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเติมของหวานกันต่อที่สตาร์บัคนะคะวันนี้ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะไม่กินแล้วแต่ว่ากินหน่อยแล้วกันนะ ชีวิตขาดหวานไม่ได้ นี่เรากำลังจะเดินทางไป chocolate factory กันต่อนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศในร้านของช็อกโกแลตนะคะ Factory นะ ก็จะมีพวกช็อกโกแลตขนมขายอย่างเงี้ยสามารถซื้อกลับบ้านแล้วก็ซื้อสั่งกินที่ร้านได้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะ ซึ่งเรานั่งไม่ได้เลย เพราะว่าโต๊ะเต็มหมดแล้วนะคะ ต้องออกไปนั่งข้างนอกกันนะ และนี่ก็คือบรรยากาศของข้างนอกนะคะ นี่ก็คือมุมที่เราได้นั่งข้างนอกนะ ก็คือเป็นแบบทะเลเลยอะแต่ว่าสุดท้ายเราต้องย้ายนะ เพราะว่าเหมือนฝนกำลังจะตกก็เลยย้ายเข้ามาข้างในนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าห้องแอร์อยู่ดี และนี่ก็คือพิซซ่าหน้ากะเพราที่เราสั่งมานะคะ ไม่มีในเมนูนะ เป็นเมนู signature ที่แบบว่าเรารู้กันเอง นี่นะคะ นี่คือพิซซ่าหน้ากะเพรานะพายุเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องเตรียมตัวหนีกันแล้ว อันนี้ก็คือไส้กรอกอิตาลีนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้กินเลยจ้า ฝนพายุมาแล้วเราก็เลยต้องย้ายไปเซ็นทรัลแทนนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาที่เราห่อกลับมานะ ก็คือนี่คือหน้าตาของไส้กรอกที่เราสั่งไปหรือนี่ แล้วก็พิซซ่าที่เรากินเหลือแค่สองชิ้นนะคะ หมดสภาพเลยสุดสุดท้ายเราก็มาจบที่ Sizzler กันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะว่า Sizzler เราสั่งเป็นแบบสลัดบาร์ แล้วก็เซตเมนูที่เราใช้โปรของ เอ เอ็กซ์ นะคะ ลดราคาอีกทีหนึ่งนะนี่ก็คือสเต็กเนื้อนะคะ เห็นถ่านดำๆอันนั้นก็คือเอาไว้เอาสเต็กอะไปย่างอีกทีหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบไม่สุกหรือว่าแบบเย็นเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สามารถย่างอีกได้ด้วยนะ เนี่ยย่างเพิ่มได้มันก็จะมีควันร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินย่อยที่เซ็นทรัลมารีนากันนะ นี่เราก็มาถึงเซ็นทรัลมารีนาแล้วนะคะ เราจะมาดูของลดราคาที่นี่ลดราคาเยอะมากๆนะ พวกรองเท้าเสื้อผ้า ของกีฬา แล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนแวะนวดก่อนนะ ไอ้ไอ้เจ็บอ่ะ แอร์สบายละ อุ๊ยเจ็บนะ เจ็บนะ ส่วนมากของที่นี่จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รองเท้าแบบว่าจาก สามสี่ พันนะ เหลือคู่ละพันก็ยังมีเลยอ่ะ และนี่ก็คือโซนตลาดของข้างนอกห้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
불꽃처리 용기가 저 미래 향해. 우리 노래는 하늘을 흔들어 흔들어. 불타는 심장 열정이 넘쳐 멈추지 않아.